ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ได้เวลา โอ้ คอยก็บ่ได้ถือขากล้องเลย
ตกดินแล้ว วันนี้ก็จะมีรำนะคะ เราก็ต้องเอาบุญเหลือบุญรอดเข้าคอก
เข้าคอกก่อน เอาอันนั้นผู้ใดเฮ็ดหยัง
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊ด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้ก็มีอยู่สองสามคลิปนะคะ ฝากไปดูให้ด้วยนะคะ
แจ็ค
จุดไฟทิ้งทุกวันนะสังเกตดู
เหรอ
ไม่รู้เขามีอะไรเปล่า
เอา
จริง ทุกวันน่ะ พอเลิกงานไปเขาก็จะจุดแบบนี้
อ๋อ เขาไล่ยุงมั้ง
ใช่เหรอ
ไล่ยุงอยู่คนละฟากทางเลยบ่ อ่ะ วันนี้วิ่งตามบุญเหลือให้ทันนะ
คนเลี้ยงวัวมาแล้ว
อ่ะ เดือนหนึ่งรับรองว่าน้ำหนักลดแน่นอน
ดีครับ หุ่นดีครับ เอาไขมันตรงนี้ออกนะ
ใช่ วันละกิโลเนาะ
เหมือน 14 อีกครั้งอ่ะ
<laughs> เอาไขมันออกวันละ 1 กิโลนะคะ ทีนี้ใครก็อยากจะมาเอาบุญเหลือเข้าคอกได้บาดนี้ หุ่นดี โอ้ย บักอือคือมันเป็นบ้ามาไถอีหยังวะ มืดอือคือมันมาไถอีหยังไว้วะ
เออ ที่ไทยก็อึด
แมงป่อง แมงปอ แมลง
แมลงเปา คือหลายแท้เนาะ เออ เพิ่นมาสะออนงัวเด้นี่ บินวนอยู่แต่นี่เด้ ทางอื่นก็ไม่มี แมลงปอเยอะมากนะคะ ห้าม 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 ห้ามไปทางนู้น
อยากเข้าคอกแล้ว บ้านอยู่ทางนี้ นู่น
โอ้ ติดใจเนาะ ได้ไปทีเดียวอะเนาะ
มาหาภาษา
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เห็นไหม รู้เลยไหม เห็นไหม
มันจะมากินน้ำหรือเปล่า
ตามไม่ทันวัวแล้ว
ไปทางนี้ ทางนี้
ไม่ใช่ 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 โอ้ ได้ไปทีเดียวนี่จะไปอีกแล้ว ไป ไป
กินน้ำก็ได้นะ หรือว่าจะมากินน้ำตรงทาง
มีป่ะ ไป
ไป
เอาลีลาอีก
เอาไปสาไม่กลัวบ่ยืนอยู่
ไป ย่านหยัง
บ่ เออ ภาษาปัญญา
ไม่กิน
ไม่กิน
ฉันไม่กิน
เลี้ยงคนใหม่
เออ รู้จักเลี้ยงวัว โอ้
พี่
สมัยก็ โอ้
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
มาก่อนใช่ไหมคะ
<laughs>
อ๋อ เคยจะเลี้ยงควาย
แถวบ้านไม่มีวัวเลย มีแต่ควาย
แถวนี้มีหมดแหละ ทั้งวัวทั้งควาย โอ้โอ้ โอ้ ไทเกอร์ลัดหน้าแล้ว ไทเกอร์ลัดหน้าแล้ว
เอา ไปไป โอ้ยมีบุญแล้วนี่เนี่ย ขนาดเอาวัวเข้าคอกยังมี YouTube มาส่งเลย มีบุญขนาดไหนนี่
หลายช่องอีกต่างหากติ
แม้กระทั่งพี่นวัดนะก็ยังมาเลยนี่ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่ เออ <laughs> เอา เรานี่ทำเนี่ย เรา
ต้อง
ภาษาเอา โอ้โห ก็ เนี่ย
วิ่งวิ่ง อยากเข้าตั้งนาน
เรานี่ โอ้
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดูพี่นวัดเดินดูพี่นวัดเดินฮะ
เริ่มแล้ว
ภาษาต้องวิ่งแล้วภาษาต้องวิ่งแล้ว
เริ่มแล้ว ฮะ โอ้ย วิ่งแค่นี้ก็หอบแล้ว
เอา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  ดูนะฮะทุกช่องเลยนะมาส่งน้อง
เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดตลอดวัน
โอ้ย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 เข้าเลยโอ
โอ้โหโอ้
้
<coughs>
โห
อยากเข้าคอกจังวะ
โอ้อยากเข้าคอกไวป่ะ โอ้ย
อยากพักผ่อน
เราเหนื่อยเลยเดินไม่ทันน้องวัว
คนเอาไม้อะนะก็เอาไว้ทางนี้เนี่ยทีหลังอ่ะสุดๆหน่อยนี่ ใคร
ย่าเอา
จะมาไหม
ไม่มา
มาโอเค
เรียบร้อย นี่ค่ะโอ้กินยัง กินละบอเกลือน่ะ
กินแล้ว
นี่ค่ะเกลือ
กินตั้งแต่เช้า
เกลือมีทุกมุมเลยนะ
กินไหม
กินเมื่อเช้ามากินใหญ่เลยเมื่อเช้าอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปเอากระถาง
เหรอ
พรุ่งนี้ไปเอากระถางน้ำวางไว้ข้างใน จะได้น้ำเยอะๆเดี๋ยวน้ำไม่พอกิน
อืม
เพราะว่าสั่งเขาไปแล้ว
ครับ
ไปบรรทุกเอา
เป็นแบบไหนพี่
ตัวกระถางนี่จะเล็กไง
อ๋อเป็นไซส์
ตรงขนาด
เป็นทางปูนจะเป็นแบบเล็กอ่า
ไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้
อ่า
ยกไม่ไหว อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เสือลองแล้วมันจะเค็มเค็ม
โอ้เสือก็ลองบ่
เสือเลียดูแล้วใช่ไหม
ลองแล้วลองเลียแล้ว
เหรอเค็มมากไหม
จะได้รู้
เหมือนเกลือธรรมดาไหม
เหมือนเกลือธรรมดาแต่ว่าอร่อยกว่า
อืม
อันนี้เขาปั้นใส่ชูรสมาแล้ว
เออ
<laughs>
มันมีวิตามินเด้เสือ
มันมีวิตามินหลายอย่าง
ใช
เขาใส่ทั้งปลาร้าทั้งอะไรหมดทั้งนั้นแหละ
่ ทางนู้นก่อไฟนะคะ
น่าจะเป็นแบบคล้ายๆซุปก้อนเนาะ
เออเออเออ
<laughs>
เอออันนี้มันก้อนใหญ่
นั่นไงเลียใหญ่เลย
เอ
กิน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 
เลียยังเลียยังเลียยัง
อ กินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย FC จะได้ดีใจ
เลี้ยงใหม่
เลียใหม่แล้ว
ยายเขาเด็ก
เอ
เอ๊
นั่นไง
เอ๊
โอ
เดี๋ยว
นี่ไงตัวเล็กที่เลียทางนี้นี่ตัวเล็กเลียทาง
้ย
เดี๋ยว FC จะได้ซื้อส่งมาให้อีก
โอ้ยชอบเลยชอบเลย
นี่ไงกินแล
โอ้ยแสดงว่าเขาชอ้บ
ว
อุ้ยเสือเขารีบกลับบ้านเพื่อจะมาเลียก้อนเกลือ
มาเลียหรือเปล่า
เออรู้แล้ว
โอ้โหไม่หมดง่ายเด้อตั้ง8 ก้อนนู่นน่ะ
โอ้ โหดูแสดงว่าเขาชอบอันนี้
ไปทำหน้าดีใจ
อุ้ยเห็นแล้ว
คงจะอร่อยเนาะ
โอ้
โอ้อร่อยจริงๆเนาะ
เอาของใครของมันเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
ขนาดเรายังบอก
น่ะ
เราก็ลองดูแล้วเมื่อตอนบ่ายแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเอายาป้ายดินมาให้ด้วยนะเพราะเลียทุกวันเนี่ยมันจะลิ้นจะบ้า
เหรอ
อ๋อ
โอ้
ก็ต้องมีวิธีการ
โอ้โหตื่นเต้นดีใจ
อันนี้พูดเล่นหรือพูด
ดูแลหลาย
เห็น
จริงเนี่ย
แบบ
คุณเล่นครับ
วัว เลียก้อนเกลือแล้วตอนนี้
ปนๆกันไปนะฮะหลากหลาย
อืม
มันจะมียาจริงๆมันจะมี
ผู้ใหญ่ใจดีก็แนะนำมานะฮะ
น้ำหมักที่ให้
นู่นนี่นั่นนะฮะก็ขอบคุณทุกคำแนะนำนะ
วัวกิน
อืม
กินเพื่อให้ถ่ายอาหารย่อยออกไป
เออ
พ
อืม
ยาธิ
เออ
มันมีอยู่แล้วเย็นในหญ้ามันมีพยาธิ
ครับ
เออ
เนอะมันเป็นของดิบของสดนะเนาะ
ใช่ นี่จริงๆแล้วนี่นะ
ใช่
ไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย
เขา
เสือ
ตอนนี้
โอ้สนิทหมดทุกอย่างเลย โอ้วันนี้ส่วน มัวบอก
โอ้เอาพัด
เขาเรียกคนดัง
มาหน่อย
ดังมาแล
ค้นดัง
ว ย่าอาชีไม่อยู่ คือบอ
แล้วลูกยายอุไร
ฮะ
อ้าวฝรั่งสุกแล้วบอก
โลด
เก็บเลยเก็บเลยเด็กไป
แล้วกินเลย
อยู่ที่บ้านทำอะไรล่ะก็วัวเข้าคอกนี่แหละ
เหรอ
อ๋อเหรอ
โอ
เขาก็เป็นเด็กกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
้
สมัยก่อนเคยอยู่กรุงเทพ
อ๋อสมัยก่อน
มีหน้าล่ะถึงรู้จัก
แต่ว่า ก็เคยอยู่สกลนะ
เด็กสกลเก่า ตอนนี้ก็เป็นเด็กสกล
แล้ว น้ำมันเขาไว้ไหนน้ำมัน ฮะ สุวิมล
ฮะ
น้ำมันเขาไว้ไหน
เออ
นี่สิ เราซื้อมาให้เดี๋ยวจะมาไว้แถวนี้แหละต่อไปไว้แถวกอไผ่
ไว้ก่อไฟ
ไว้ก่อไฟ ไว้ก่อไฟเย็นๆก็คือก่อไฟ
มุคำยืม
โอ้มู
มุเมนเฮ้ย
ยุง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 
ไม่กัดวัวแต่กัดคน
เออ
เลียกินก้อนเกลือกันใหญ่เลยแม่กับลูกในซี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะ
พัดไปทางโน้นไปทางวัวโน้น
โอ้แล้วก็พัดมา
คะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
ทำแบบนั้นแหละทำแบบนั้นแหละ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใช้ พลังให้เป็นประโยชน์แล้วพัดอีกพัดอีก
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
วู วูเอ๊ะเราจะเปลี่ยนที่จุดไปอยู่ด้านทิศเหนือลมหรือเปล่า
ต้องอันนี้ทำไปอันนึงเนี่ย
ที่